ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิดีโออันนี้นะคะ ก็ วิดีโอวันนี้ก็จะเป็นการเห่อของนะคะ เห่อของ ครั้งแรกของเดือนนี้เลยแล้วกันนะคะ ซึ่งปูทำเนี่ยอัดไปวันนี้วันที่ 28 กุมภานะคะ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันจะอัปโหลดเสร็จอะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะ ก็ วันนี้ จะสังเกตเห็นได้ บางคนอาจจะเห็นปูได้ว่า อาจจะมี สิ่งผิดปกติบนใบหน้าเกิดขึ้น นั่นก็คือ ตาจะบวม นิดหน่อยนะคะ ก็ เกิดจากเรื่อง ของวันนี้ช่วงเช้าปูต้องไป ขึ้นศาลนะคะ ที่ศาลมีนบุรีเพื่อที่จะ ประนีประนอมนะคะ ขึ้นศาลตกลงกับแม่เอนะคะ ก็ เหตุการณ์นั้นก็จะไม่ขอพูดในโซเชียลวันนี้นะคะ ก็ มันผ่านไปละนะคะ ก็พอตกช่วงบ่ายเนี่ยก็มี น้องฟ้าค่ะ ก็เลยพาปูไปเพื่อที่จะไปเดินเล่นไปซื้อของไปคลายเครียดนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของถุงอันนี้นะคะ ถุงใหญ่เลยถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ เราก็ มาดูกันเลยแล้วกันนะคะว่า ในถุงวันนี้ที่ปูได้อะไรมาบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะของ บริษัท S Major นะคะ ซึ่งกล่องหนึ่งเนี่ย มีทั้งหมด 14 ซองนะคะ ปูก็แบ่งครึ่งคนละครึ่งกับน้องนะคะ คนละ 7 ซองนะคะ ก็ จะกะว่าเอาลองมาทานดู เพราะว่าเขาบอกว่า ทานแล้วมันก็น้ำหนักลงเหมือนกัน แล้วก็ขายค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยตั้งใจอยากที่จะเอามาลองนะคะ อันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะ ที่ปูซื้อมานี่อยู่ในราคา 400 บาท นะคะ ก็หารครึ่งกับน้องนะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นมาร์คที่ปูติดใจชอบ ปูจะชอบมาร์คอยู่ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นมาร์คแดจังกึม ซึ่งวันหลังจะมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็มาร์คตัวที่2เป็นมาร์คของโกฟอยนะคะ เป็นสินค้าของคามาดนะคะ ซึ่งอันนี้ปู ซื้อมานะคะ 1 กล่องเดี๋ยวมันจะมี 10 แผ่น มาร์คตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของ มันจะมีทองคำผสมอยู่นะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วก็หน้าใสนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ปูใช้มาเป็นกล่องที่3ละ จะใช้อยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อสำหรับมาร์กนะคะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 395 บาท แต่ว่าไปซื้อที่ตลาดเนี่ย อันนี้มันก็จะได้ในราคาที่ถูกลงนะคะ ถูก ก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ ฝากปูซื้อได้นะคะ อันนี้นะ ใน ราคาที่ถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ ก็ ถ้าใครจะฝากปูซื้อนะคะ ก็ ราคาเต็มๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ 395 บาท นะคะ แต่ว่าถ้าฝากปูซื้อนี่ก็จะอยู่ที่ 250 บาทนะคะ อันนี้ก็ อาจจะไม่ต้องซื้อทั้งหมด 10 แผ่นก็ได้นะคะ ก็อาจจะซื้อยก ซื้อแล้วก็มาสามารถซื้อแยกชิ้นได้นะคะ ตัวนี้นะไม่จำเป็นต้องแบบ ซื้อยกนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเร็วๆเนาะ 3 นาทีละ ต่อไปเป็นแป้งฝุ่นค่ะ ของตัวนี้ที่เขาฮิตกันนะคะ ยี่ห้อนี้ นะคะ ที่เป็นแป้งของ ไอ้นี่ค่ะ แป้งเต้าหู้อะค่ะ หมวดเดียวกับแป้งเต้าหู้ แต่ตัวนี้จะเป็นแป้งฝุ่น เนื้อตัวนี้จะเป็นเบอร์ 5 นะคะ จะแกะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ สีออกสีชมพู อมชมพูนะคะ ไม่ใช่สีเนื้อนะคะ อันนี้ก็จะ เดี๋ยววันหลังจะแต่งหน้าแล้วก็จะเอามาให้ดูนะคะ อันนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะฝาก ปูซื้อได้นะคะ หรือฝาก ปูซื้อได้นะคะ พูดจะไม่ถูกเนาะ ก็ ราคาของทั่วไปอะค่ะ เขาจะคิดอยู่ที่ กระปุกละ 100 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าฝากปูซื้อนี่ก็จะอยู่ที่ กระปุกละ 80 บาทนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ฝากได้นะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็ เป็นสินค้ายี่ห้อเดียวกันหมวดเดียวกันนะคะ เป็นที่ทาคิ้วนะคะ ของยี่ห้อเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ที่ผู้ซื้อมาก็จะเป็นสีสองสี คือมันสามารถใช้ทาคิ้วได้ แล้วก็ใช้ในการไล่ดั้งไล่จมูกได้ตัวนี้นะคะ ชอบเหมือนกัน ปูก็ซื้อมานี่ก็คือ เห็นในกระจกเห็นตัวเอง ก็ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่75 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ฝากซื้อได้ตัวนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นลิปสติก palette นะคะ ยี่ห้อนี้ นะคะ ยี่ห้อนี้นะ ในนี้มันก็จะมีสี นะคะ เป็นลิปสติก palette ที่ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างในแกะออกมา ค่ะ มันก็จะมี สี ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ มีสีชมพู สีส้ม แล้วก็สีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ราคาตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย จะอยู่ที่ 89 นะคะ แต่ถ้าฝากผู้ซื้อนี่ก็จะอยู่ที่ 69 บาท แล้วแต่นะคะ ว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถฝากซื้อได้นะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นแป้งยาฟูนะคะปูจะชอบใช้แป้งยาฟูรุ่นนี้นะคะปูซื้อมาเบอร์1กับเบอร์2นะคะซึ่งตัวปูหน้าปูสีเนี้ยก็คือจะใช้เบอร์2นะคะแล้วก็เบอร์1อันนี้ซื้อมาฝากพี่นะคะที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ราคาเท่ากับทั่วไปนะคะก็คืออยู่ที่100บาทตลับละ100บาทอันนี้จะเป็นแป้งที่ มีชั้นเดียวนะคะแต่เป็นแป้งที่ แพ็กเกจมันสวยนะคะแล้วก็เป็นแป้งที่ไม่มีส่วนผสมของรองพื้น ถ้าใครสนใจก็ฝากซื้อได้นะคะ ชิ้นต่อไป นั่นก็คือดินสออายไลเนอร์แขกนั่นเองนะคะ ปูชอบใช้ตัวอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะในการเขียนคิ้วหรือไม่ก็เขียนเป็นอายไลเนอร์ตัวนี้ชอบใช้มากนะคะ ก็ คือถ้ามันหาซื้อได้ง่ายทั่วไปอยู่แล้วก็คงไม่ต้องฝากนี่ไปซื้อยกแพ็คเลยเพราะชอบ ค่ะ ต่อไปเป็น สุดท้ายละนะคะ อันนี้ก็คือโลชั่นนะคะ ฟักขาว นะคะซึ่งเป็นโลชั่นตัวใหม่ที่กำลังมาแรงเลยนะคะตัวนี้ เป็นโลชั่นบำรุงผิวด้วยแล้วก็เป็นโลชั่นที่ ทำให้ผิวขาวไปได้เลยในตัวไม่ว่าคุณจะดำแค่ไหนก็สามารถทำให้คุณเนี่ยผิวขาวขึ้นมาเลยในฉับพลันโดยที่มันจะกลืนไปกับสีผิวของเราเลยโดยที่ไม่ใช่เป็นครีมพอกนะคะซึ่งปูลองมาแล้ว นะคะก็ เลยซื้อมา2ขวดเลยเพราะว่าชอบแล้วก็ติดใจนะคะ ราคาที่ขายทั่วไปที่ติดข้างขวดอยู่ที่690 บาท นะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะอยากที่จะลองดูนะคะสามารถที่จะสั่งปูได้นะคะรับรองว่าขวดหนึ่งคุณก็จะเห็นผลแน่นอนนะคะ ขายปูขายเนื่องจากปูไปซื้อที่ร้านส่งนะคะ มันก็จะได้ในราคาที่ถูกนะคะอันนี้นี่250 ml นะคะปูขายอยู่ที่350ไม่ใช่ฝากปูซื้ออยู่ที่350 บาทได้นะคะตัวนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะฝากปูซื้อได้นะคะ ก็เป็นอันหมดละนะคะสำหรับของที่จะเห่อ ดังทั้งหมดนี้นะคะ ก็ปูก็จะบอกว่าความทุกข์คนเราทุกคนมีความทุกข์ด้วยกันหมดแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บความทุกข์อันนั้นแบกความทุกข์อันนั้นไว้นานแค่ไหนสำหรับปูเลือกที่จะระบายความทุกข์ออกโดยการไปทำในสิ่งที่ชอบ นะคะนั่นก็คืออยู่กับสิ่งที่สวยงามอยู่กับการดูแลตัวเองนะคะ ก็เนื่องจากวิดีโอนี้ใกล้เวลาจะครบ10 นาทีแล้วก็คงจะต้อง พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้า เราค่อยกลับมาเจอกันขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะที่ ส่งมาให้ปูทาง Facebook ทาง LINE หรือว่าทาง Socialcam นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ